หลังจากที่เราเดินตรวจสุขภาพ แพะทุกตัวดูขี้เนาะ ดูแล้วก็โอ้เลยโอเคเลยวันนี้ เขาสุขภาพดีๆ รู้สึกว่าจะไม่มีตัวไหนเหงาเนาะ มีแต่ตัวง่วงหลับง่วงนอนทำอะไรกันมาเนี่ยทั้งคืน วันนี้ครับวันนี้หลังจากตรวจสุขภาพ แพะลูกทั้งลูกแพะทั้งแม่แพะไปเรียบร้อยแล้วแข็งแรงครับเมื่อวานก็ดูแล้วเนาะ เขาเรียกว่าเริ่มเป็นขี้เหลืองตัวน้อยแสดงว่านมแม่ ขับขี้ดำออกมาหมดแล้ว แล้วก็ไปหอมหัวดูโอ้ยเขาเรียกว่า กินน้ำนมเลยอะ แสดงว่า ดูดนมเก่งแล้ว แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเด้งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้ง ครับวันนี้จะมาฉีดยา ตัวน้อยมันจะเป็นธาตุเหล็ก ส่วนตัวแม่จะเป็นยา อักเสบกับยาบำรุง เป็น B12 เพราะว่าในส่วนนี้ต้องดูแลแม่เขาด้วยดูแลลูกเขาด้วยครับ มันจะเป็นสูตรง่ายๆแค่นี้แหละครับเนาะแพะเกิดใหม่ให้ธาตุเหล็ก ส่วนแม่แพะ ฉีดยาแก้อักเสบ ให้มดลูกเขาดีแล้วก็ มียาบำรุงเพื่อให้เขามีความแข็งแรงขึ้นนะครับ โอ้ดูดิลูกเขาเอาขี้นอนจังเลยขี้นอนขี้นอน ส่วนยา ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุเหล็กครับธาตุเหล็กเนาะยาบำรุงแก้อักเสบยาอักเสบ แล้วก็จะมีเข็มฉีดยาแรกแยกกันระหว่างแม่กับลูก เพื่อความปลอดภัยเราก็เน้นเนาะ เน้นการป้องกันอย่างเดียว การรักษานี่เราไม่เก่งเลยยอมรับการรักษานี่คือเราไม่มีประสบการณ์มากเลย เพราะไม่อยากให้เขาป่วยถ้าเกิดเขาไม่ป่วยเราก็ไม่ต้องรักษา ส่วนแอลกอฮอล์นี่ขาดไม่ได้นะแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาไม่ว่าจะเป็นกรรไกรเข็มฉีดยาพวกนี้ต้องเช็ดตลอด ป้องกันเนาะเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในตัวเขา ครับเช้านี้ฉีดยาเสร็จเราจะมาดูกันว่าเขาเป็นยังไง ส่วนคนที่จะมาฉีดยาให้ก็เป็นลูกชายนะ ลูกชายเป็นนักวิชาการสาธารณสุข อยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี มาแล้วมาแล้วเขาไม่ยอมให้ออก YouTube นะ <laughs> มือเขาเบามากเลยฉีดแพะไม่ร้อง ผมไม่ได้หรอกจึ๊กร้องกัก เดี๋ยวขออนุญาตฉีดยาก่อนเดี๋ยวฉีดยาเสร็จแล้วจะมาดูกัน นั่นเข้ามาละเข้ามาละก่อนจะไปทำงานบอก ปลุกแบงค์เลยนะเดี๋ยวแบงค์จะเข้ามา ฉีดเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยคุณหมอเดินทางกลับแล้วถ่ายแค่ด้านหลัง <laughs> ด้านหน้าลูกชายไม่ให้ถ่ายแล้วเนาะเอาถ่ายด้านหลังเอากลับแล้วกลับแล้ว ถือถุงยงถุงยา เรียบร้อย ก็ตอนนี้ดูอาการอยู่ครับว่า หลังจากฉีดยาแก้อักเสบแล้วเขาจะมีอาการแพ้ไหมบางตัวจะแพ้ ก็ยังไปไหนไม่ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ส่วนตัวลูก ไอ้ธาตุเหล็กไม่มีปัญหา ที่ฉีดไปคือตัวละ2 ซีซี แรกเกิดนะ ตอนนี้คือเข้าวันที่2เนาะ1วันเต็มแล้ว นี่ก็เข้าวันที่2พอดีลูกชายว่างเมื่อวานนี้เขาติดภารกิจก็เลยบอกอ้าวงั้นมาฉีดวันนี้ก็แล้วกัน ดูแล้วนะขี้เหลือง ขี้ติดตูดนะแสดงว่าการระบบการย่อยดี ถ้าเกิดขี้ไม่เหลืองขี้ไม่มีก็ต้องดูว่าทำไมเขาไม่ขี้เนาะให้เขากินนมเยอะๆเดี๋ยวก็เขาขี้เอง โอ้แข็งแรงแล้วสบายใจโอ้สุดยอดเลย ดูเขามีความสุข อืดเยี่ยวแหละเยี่ยวแหละ หลังจากดูอาการเขาครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไร ลูกก็เริ่มนอนก้องแก้งก้องแก้งแล้วเริ่มให้นอนแล้วนอนแล้วนะบางตัวก็ยืน ก็ปลอดภัยครับวันนี้ฉีดยา อักเสบแล้วก็มียาบำรุง B12 ตัวแม่ ส่วนตัวลูกธาตุเหล็ก2 ซีซีต่อตัวเน้นเลยนะ2 ซีซีต่อตัว วันนี้สำหรับแพะ แม่ลูกคู่นี้ก็จบแค่นี้แหละครับ